สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะทำคลิปพาไปดูหอยนางรมประเทศเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแฟนเราก็จะขับรถไปประมาณ 30 กิโลนะคะ พอดีเราก็ได้ beach จากคุณป้าอุไรมาค่ะนะคะ แต่เราต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ว่าเขาจะมีไหม แล้วก็ช่วงนี้เขาบอกว่าหน้าร้อนเขาไม่เก็บกัน แต่เราก็ถือว่าเย็นนะคะ 7 ถึง 12 องศาก็ถือว่าเย็นนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปตามหาหอยนางรมว่าจะได้เยอะ หรือมีตัวใหญ่ๆขนาดไหน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้เราด้วยนะคะ เป็นนี้บรรยากาศประมาณ 11 นาฬิกานะคะ ของที่นี่นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศบนไฮเวย์นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาหอยนางรมกันนะคะ เราไม่มีดราม่าที่หอยนางรมที่เดนมาร์กนะคะ เราก็จะมาเที่ยว 14 วันนะคะ เราก็จะขอกินหอยนางรมให้ฉ่ำๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้หอยกันกี่ตัว เรามาถึง ocean แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าเดินเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็จอดรถไว้ นี่เขาจะมีเรือเสียงนกเสียงปลาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตามหาหอยนางรมกันนะคะ วันนี้แต่เราก็จะมีเห็นหอยแครงหอยแมลงภู่มันตายเต็มเลยนะคะ แต่เรามาดูว่าเราจะได้หอยไหมนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ นี่ถึง ocean แล้วนะคะ ไปบัส นี่เรามาดูแบบนี้นะคะว่าเขาจะมีไหมนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองหาตามที่เรามีรองเท้าบูทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แบบนี้เลย เราบูทเราเตรียมมาจากไทยนะคะ รองเท้าบูทล็อก ตรงนี้แถว หอยแมงภู่กับหอย นี่แบบนี้นะคะ น้ำทะเลน้ำocean ทะเลสาบเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะตามหาล่าหอยนางรมอยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ โอ้พระอาทิตย์มาสวยงามมากนะคะ อยู่ตรง bridge ตรงนี้นะคะ นี่ชมบรรยากาศค่ะ เรือตรงนี้ก็จะเป็นบางทีเขาจะไปหาปลาตรงนู้นกันด้วยนะคะ เขาจะใส่ชุดถึงอกแล้วเขาก็ลงน้ำนะคะ น้ำเย็นๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าจะมีไหมนะคะ แต่เรามีแต่ซากหอยมันตายนะคะ นี่หอยแมงภู่มันจะอยู่แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เห็นไหมคะ หอย โอ้เต็มเลย นี่แบบนี้นะคะ อันนี้หอยแมงภู่นะคะ น้ำเย็นมาก โอ้วันนี้อย่างใหญ่นะคะ อันนี้หอยนางรมซากเขายังใหญ่ เดี๋ยวเราก็ต้องเจอหอยนางรมนะคะ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้เราได้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นหอยแมลงภู่นะคะ เต็มเลย เก็บเอาเต็มเลยแบบนี้นะคะ น้ำทะเลก็จะเย็น เอ้ย น้ำทะเลสาบเย็นมากนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลย นี่แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเต็มเลยแกะ เขาอยู่เป็นเห็นไหมคะ เขาจะเป็นกองแบบนี้นะคะ หอยแมงภู่อลอตนี่ Shell not oyster but yeah can wait can เดี๋ยวเราขอเก็บหอยแมงภู่ก่อนนะคะ ว่าเราจะได้เยอะเท่าไหร่เพราะน้ำเย็นมากนะคะ
Hvis nævninge
เราเก็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปให้ดูผลงานเราได้ประมาณ 5 กิโลนะคะ เป็นหอยแมงภู่เล็กๆก็หอยแครงนิดนึงนะคะ
Den sag kører
ก็เดี๋ยวเราไปตามดูหอยตอนละล้างอีกทีหนึ่งนะคะ
Og jeg har svært ved at
เรามาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ
interessere sig
เล่นน้ำเย็นเจี๊ยบสนุกสนานค่ะ
detaljerne i sagen.
และแล้วเราก็หาดที่เราไปทะเลสาบที่เราไปนะคะ จะได้เป็นหอยแมงภู่แล้วก็หอยแครงนะคะ แบบนี้ซึ่งเราก็เก็บมาได้เยอะ ซึ่งหอยแครงจะอยู่ในน้ำ น้ำเขาก็จะเยอะนะคะ นี่หอยแครง แล้วเราก็จะได้ อันนี้จะเป็นหอยแมงภู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งนะคะ เราได้มาเยอะเลย หอยฟรีที่เดนมาร์กนะคะ อันนี้หาดทะเลสาบนี้จะเป็นหอยแมงภู่แบบนี้นะคะ ตัวเขาก็กำลังกินนะคะ เราไม่ได้เลือกตัวใหญ่ๆมานะ เราก็รีบเก็บเก็บเก็บนะคะ นี่ เราตามมาดูหอยด้วยกัน เราก็ได้เยอะเลยนะคะ เราก็มาตัดตรงนี้ออกที่ติดโคลนเขาก็อยู่กับโคลนหินโคลนโขดหอยนะคะ อย่างนี้เราตัดทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาแปรงขัดแล้วก็จะล้างน้ำแล้วปล่อยให้เขาคายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งกันนะคะ นึ่งแล้วจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะ อร่อยๆนะคะ รอบนี้เดี๋ยวทะเลตรงนี้ใกล้ๆบ้านเรานะคะ เราก็จะได้เป็นหอยแมลงภู่เยอะแยะแบบนี้เลยนี่นะคะ หอยแมงภู่แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ตอนเราเก็บเนาะเราก็จะถ่ายให้เห็นน้ำเยอะๆน้ำเขาค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วทีนี้เราก็ได้มาตัวโตๆแบบนี้เลย หอยฟรีๆที่เดนมาร์กค่ะ คนไทยชอบกินหอยกันนะคะ เราก็จะนี่หอยแบบนี้ตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ หอยแมงภู่นะคะ เล็กแต่เขาก็จะเนื้อเต็มนะคะ เราลองเทาะดูเนาะนี่แบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปไปเก็บหอยนางรมให้ดูอีกครั้งนะคะ อันนี้จะเป็นได้เป็นหอยแล้วตามหาได้เป็นหอยแมงภู่มานะคะ ทะเลสาบนี้โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ